40 เหรียญปั๊มรุ่นแรก พระเกจิอาจารย์สายเพชรบุรี อันดับที่ 40 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อหวน วัดนิคม วชิราราม ปีพุทธศักราช 2539 อันดับที่ 39 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุข วัดบันไดทอง ปีพุทธศักราช 2496 อันดับที่ 38 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสงวน วัดเนรัญชลาราม ปีพุทธศักราช 2508 อันดับที่ 37 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชม วัดสิงห์ ปีพุทธศักราช 2487 อันดับที่ 36 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทอง วัดเขากระจิว ปีพุทธศักราช 2510 อันดับที่ 35 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเทพ วัดพระนอน ปีพุทธศักราช 2484 อันดับที่ 34 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเดช วัดทินปุลา ปีพุทธศักราช 2500 อันดับที่ 33 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพวง วัดพระนอน ปีพุทธศักราช 2498 อันดับที่ 32 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางคก ปีพุทธศักราช 2480 อันดับที่ 31 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉิม วัดท่าคอย ปีพุทธศักราช 2482 อันดับที่ 30 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อหนึ่ง วัดห้วยโลง ปีพุทธศักราช 2491 อันดับที่ 29 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลุ่ง วัดโพพระใน ปีพุทธศักราช 2490 อันดับที่ 28 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อบุตร วัดพรหมวิหาร ปีพุทธศักราช 2496 อันดับที่ 27 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชัน วัดมาบปะเขา ปีพุทธศักราช 2485 อันดับที่ 26 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉิน วัดชะอำคีรี ปีพุทธศักราช 2507 อันดับที่ 25 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเช้า วัดชะอำคีรี ปีพุทธศักราช 2499 อันดับที่ 24 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแก้ว วัดหัวนา ปีพุทธศักราช 2507 อันดับที่ 23 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแถม วัดช้างแทงกระจาด ปีพุทธศักราช 2536 อันดับที่ 22 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรวม วัดลาดโพ ปีพุทธศักราช 2496 อันดับที่ 21 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแฉ่ง วัดปากอ่าวบางตะบูน ปีพุทธศักราช 2494 อันดับที่ 20 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคง วัดเขากิ้ง ปีพุทธศักราช 2523 อันดับที่ 19 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อตัด วัดชัยนา ปีพุทธศักราช 2518 อันดับที่ 18 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแล วัดพระทรง ปีพุทธศักราช 2509 อันดับที่ 17 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปอด วัดในปากทะเล ปีพุทธศักราช 2492 อันดับที่ 16 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจ้วน วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง ปีพุทธศักราช 2505 อันดับที่ 15 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเหนาะวัดป้อม ปีพุทธศักราช 2538 อันดับที่ 14 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อมีวัดพระทรง ปีพุทธศักราช 2496 อันดับที่ 13 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจาง วัดเขื่อนเพชร ปีพุทธศักราช 2513 อันดับที่ 12 เหรียญหลวงพ่อแค้ว วัดโพเลียง ปีพุทธศักราช 2513 อันดับที่ 11 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออบ วัดถ้ำแก้ว ปีพุทธศักราช 2516 อันดับที่ 10 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชิด วัดมหาธาตุ ปีพุทธศักราช 2480 อันดับที่ 9 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจันทร์ วัดมฤคทายวัน ปีพุทธศักราช 2506 อันดับที่ 8 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุ่น วัดตาลกง ปีพุทธศักราช 2540 อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเจริญ วัดทองนพคุณ ปีพุทธศักราช 2500 อันดับที่ 6 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่ม วัดนายาง ปีพุทธศักราช 2473 อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแผ้ว วัดตโนดหลวง ปีพุทธศักราช 2517 อันดับที่ 4 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพลิน วัดหนองไม้เหลือง ปีพุทธศักราช 2495 อันดับที่ 3 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ปีพุทธศักราช 2492 อันดับที่ 2 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ ปีพุทธศักราช 2503 อันดับที่ 1 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม ปีพุทธศักราช 2465